ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
Order. อืมอืมสวัสดีค่ะทุกคนต้องบอกต้องบอกว่าต้องบอกว่า you can do it ทุกคน we can do it you can do it I can do it
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ long time no see
เย้
<laughs> น่า รัก
How are you? How are you?
<laughs> I'm good I'm good สบายดีค่ะ
สบายดีคิดถึงไหมคิดถึงไหม
<laughs> คิดถึงคิดถึง
คิดถึงเหมือนกัน
<laughs> น่ารักน่ารัก
ตอนนี้อยู่ไหนคะ
อืมตอนนี้อืมคูบอน
โอ้ครูบอลยังไม่กลับเหรอ <laughs> นั่นกลับเดี๋ยว
Long time no see
พี่แน็กไปไหนคะพี่แน็ก
อ่าพี่เนค่ะตอนนี้ have studio have uh team together have work about yeah yeah
โอ้ โอเค
thank you นะคะ
โอเค อ่า today I'm I'm play two song for you. Say yes.
Oh okay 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 thank you
โอเคครับครูบอลส่งเข้าประกวดนะคะ พี่สาวพี่สาว
พี่สาว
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 คิดถึงมากมาก
<laughs> Thank you นะคะ me too
With you with you สบายดีนะคะ
귀 여워 น่ารัก
น่ารัก น่ารัก น่ารัก โอเค Let's go.
Let's go.
โอ้ยน่ารัก ขอบคุณครับ ขอบคุณ พี่น้ำตาลนะคะ
Thank you thank thank you นะคะ
อยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษไหม
เอาอะไรนะ
เพลงอะไร
เพลงอะไรอ้าว you know this song เอ่อเอ่อเอ่อทอดทองนัน
ฮะ
เอ่อไทยไทยส่งทอดทองนัน
ทองทองนั้น
ทอทอดทองนัน
ทอทองนั้นหนูหนูขอสับไทยอีกอีกรอบนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
แป๊บนึงนะคะ come in come in check
เธอทั้งนั้น โอเคเธอทั้งนั้นนะคะ
yes oh you know ค่ะ
ค่ะ เธอทั้งนั้น
โอเคค่ะ thank you นะคะ
เธอทั้งนั้นครับ เธอทั้งนั้นชื่อด้วยเจอนี้ใช่ไหม
Yes yeah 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 yeah
โอเค โอเค
โอ้โห ดีใจดีใจทุกคนอันนี้อันนี้ทุกคนส่ง
โอเค let's go
Let go.
let's go มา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 ฟัง
ว้าว
อ่าซ่อนกลิ่น
สุดยอด สุดยอดมากๆ
ซ่อนกลิ่นซ่อนกลิ่น
Sun green.
เดี๋ยว
Oh yeah. <laughs> Okay.
โอเค
Good.
สวัสดีพี่ฝนครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะคะซ่อนกลิ่นซ่อน กลิ่น
Sun green, sun green.
โอเคเก็บหนึ่งนะคะหาคีย์ก่อนคีย์ไหนวะคีย์นี่ปะซ่อนกลิ่นใช่ไหม
Yeah.
โอเคซ่อนกลิ่น
Good.
ร้องคล่องหรือยัง
Yeah.
ซ่อนกลิ่น
Sun green.
ใช่ขอบคุณครับขอบคุณของขวัญนะคะโอเคซ่อนกลิ่น let's go
Okay, let's go.
let's go
I'm ready. Very joy. Wow. Thank you, Mo.
ดีเจเปียโน
Thank you จริงๆดีใจขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
Thank you so much.
โอ้ see you
Thank you จริงๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Yes, have a nice day.
ขอบคุณค่ะ
Thank you. Have a nice weekly day.
ค่ะ ขอบคุณครับ
Okay ค่ะ
โอเค
Thank you นะคะ
บ๊ายบา ยขอบคุณค่ะ
Okay ค่ะ Thank you Bo เอฟ ซี Thank you so much everyone. Thank you ขอบคุณค่ะ Thank you Bo ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Bye bye ค่ะ See you again เจอกันใหม่นะ
บ๊ายบายค่ะ
คะ
see you ค่ะ
โอเคค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ